ไปดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีกรณีเหตุฆาตกรรมเศรษฐีนีตระกูลดังหลังจากที่ไปพบศพนะครับอยู่ในสระน้ำล่าสุดได้นำตัวผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนี้นะครับมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ยอมรับว่าร่วมกันอำพรางศพส่วนเจ๊ปุ้ยลูกหนี้ของผู้ตายนะครับตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวได้แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการนำตัวมาสอบปากคำครับ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะครับตำรวจสภ.มะขามจังหวัดจันทบุรีได้นำตัวนายกฤษ เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุร่วมกันฆ่านางสาวปนิธิ โกศลานันท์อายุ 77 ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยผู้ต้องหาให้การว่าได้พานางสมสุดาหรือเจ๊ปุ้ยอายุ 43 ปีมาที่บ้านของผู้ตาย โดยนายกฤษขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรอห่างจากบ้านของผู้ตายไปประมาณ 500 เมตรก่อนที่เจ๊ปุ้ยจะเดินเข้าไปในบ้าน หลังจากนั้นประมาณ 20 นาทีเจ๊ปุ้ยก็เรียกให้เดินตามเข้าไป เมื่อไปถึงก็พบว่าผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วระหว่างนั้นเจ๊ปุ้ยได้สั่งให้ตนเองขึ้นไปถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่อยู่ที่ชั้น 2และเมื่อลงมาก็พบว่ามีผู้ชายอีกคนชื่อว่านายโม่งอยู่กับเจ๊ปุ้ย ซึ่งเจ๊ปุ้ยได้สั่งให้ตนเองและนายโม่งช่วยกันนำร่างของผู้ตายไปทิ้งที่สระน้ำด้านหลัง พลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยว่านายกฤษเชื่อว่าเจ๊ปุ้ยจะนำของสำคัญของผู้ตายไปซ่อนไว้ที่บ้านของสามีเก่า แต่ในเบื้องต้นจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยังไม่พบนะครับ ขณะที่การติดตามตัวเจ๊ปุ้ยล่าสุดตำรวจสภ.เขมราชจังหวัดอุบลราชธานีติดตามจับกุมตัวไว้ได้แล้วครับอยู่ระหว่างการนำตัวมาสอบปากคำที่สภ.มะขามที่จันทบุรี เบื้องต้นเชื่อว่าปมเหตุในการก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้เป็นเพราะผู้ต้องหานั้นหลอกเอาเงินของผู้ตายไปแล้วเกิดเป็นความขัดแย้งกันครับ
ปุ้ยตอนนี้เราได้ ศาลได้ออกหมายจับไปแล้วนะครับแล้วก็ ประสานกับทาง เขมราชนะครับจับตัวไว้ได้แล้วที่เขมราชกำลังเอาตัวมาที่นี่ เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ ที่เขาหลอกเอาเงินผู้ตายไปทำประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ เกิดความขัดแย้งกัน ก็เลยเหมือนกับมา น่าจะมา
ส่วนเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดนะครับขณะนี้ทางตำรวจยังหาไม่เจอซึ่งเชื่อว่าจะอยู่กับเจ๊ปุ้ยหรือเจ๊ปุ้ยนั้นอาจจะนำไปทำลายทิ้งแล้วนะครับ ขณะที่ผู้ต้องหารายนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหา2ข้อหาด้วยกันก็คือร่วมกันก่อเหตุฆ่าแล้วก็ร่วมกันทำลายหลักฐานครับ